สวัสดีค่ะ มื้อนี้แพทกับพาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแพทเห็นหยัง เบิ่ง เห็ดยา งามคักพี่น้อง เบิ่งติล่ะ มีอยู่เห็ดนางรมแต่บ่หลายนี่พี่น้อง ทั้งแนวเลย เห็ดนางรมมีอยู่สองดอก แพทก็สิเก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เบิ่ง ฝนมันตกมันก็แฉะแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง พุ่นหม่องมันเน่า ถ่ายไปให้เพิ่นเบิ่งแหน่บักหล่า มากับลูกชายเด้อมื้อนี้พุ่น ยังนำแม่มาลูก แม่สิบอก นี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งซิ ห้อย ลาวเกิดโดนแล้วไง นี่บักหล่า นี่มันหล่น เอาได้บ่นี่ เฮ้ย มันเน่าแล้วล่ะพี่น้อง ไปหาต่อเฮา นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง แพทนึกว่าเห็ดอิโนกิมันบ่แม่นเด้นี่พี่น้อง เบิ่ง ถ้าเห็ดอิโนกิมันขามันสีดำๆแม่นบ่นี่ ซูมเข้ามาแหน่ลูก เอาถ่ายมาใกล้ๆเพิ่นเบิ่ง เผื่อมันแม่น แต่ว่าแพทมั่นใจว่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันเป็นแนวนี้นี่ ป๊าด ถ้าแม่นนี่เนาะพี่น้อง เบิ่ง บักอย่างงามหนึ่ง บ่แม่นซ้ำ นี่อีกพี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้ทรงสิแม่นอิโนกิอยู่ดอก แต่ว่าแพท <laughs> แต่ว่าขามันคือดำเบิดล่ะพี่น้อง เบิ่ง ฮะ อันที่แพทเห็นในคลิปอันเอื้อยเพิ่นน่ะ มันทางนี้มันสีเหลืองเนาะ ขาลงมาท่อนนี้มันสีเหลือง แต่ตรงโคนมันสีดำๆ อันนี้มันพันดำเบิดแหม แพทบ่มั่นใจ แพทสิบ่เก็บเด็ดขาดเลยเด้อพี่น้อง นี่เบิ่ง เบิ่ง บักหล่าถ่ายนี่เพิ่นเบิ่งนะ นี่ เห็ดงามคักพี่น้อง ไป พี่น้อง ย่างมาโดนเติบมาพ้อแล้วพี่น้อง นี่ พุ่น ขึ้นไปฮอดพุ่น พุ่นเห็ดทางนั้นเด้อนี่พี่น้อง เห็นบ่นั่น ซ้อนั่นน่ะเต็มกะตาพอดี บ่เป็นหยัง เฮามาเอา เอาต่ำๆก่อนเนาะ มาจัดการเลยลูกหล่ะ เอาดีๆเด้อลูก แก่แน่ก็ซ่างมัน ให้จะไปตากแห้งเอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดซะแล้วมื้อนี้ ย่างโดนเติบไปได้นี่ จนใจออก ลูกชายว่าแม่มันบ่มีดอก เมือ เมือก็เลยว่า บักหล่าแม่ได้กินเห็ดพุ้นเด้เพิ่น <laughs> บอกน้องบอล ย่างมาสักพักหนึ่งมีอีหลี พ้ออีหลีพี่น้อง ถ่ายดีๆเด้อลูก ถือดีๆ เห็ดมันหายาก เดี๋ยวมันสิพลาดช็อตเด็ด นี่จ้ะ นี่บักหล่า เอาช้อนนี่ เออ มันแห้งซื่อๆเด้อพี่น้อง มันบ่ได้เน่า เดี๋ยวแม่สิเอา เอา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเลือกๆเอาเนาะ เบิ่ง เห็นเน่าแล้วก็มีตัวนี้ ตัวใดที่มันเน่าก็เก็บถิ่มเอา พอใส่ได้อยู่นี่ เบิ่ง เป็นสันๆ นี่อีก สูงปานนี้โตถ่าก็ยังขึ้นมากินอยู่จ้ะ แล้วก็หาแนวกินคือกันเนาะ เอาเลยลูก บัดนี้นี่ให้บักหลาได้เอาให้มันพี่น้อง ถึงบ่ลูก มา
No.
ยื่นมาให้แม่ บ่เน่า เดี๋ยวแม่ไป นี่ เพิ่นว่ามันเน่าพี่น้อง หม่องนี้มันอันนี้อยู่ แต่ว่าดอกมันยังใส่ได้อยู่เนาะ นี่ ดอกมัน มา ยื่นได้ เอาแล้วก็ยื่นมาให้แม่ได้เด้อ ตัด เออ เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาอยู่บ้าน คุณน่ะ เออ เอานั่นๆเลยลูก นั่นน่ะ ดึงลงมาเลย เออ ตัวนั้นยังดีอยู่ สูงๆ หัวตี้ ตัวนั้นน่ะสิได้ต่อยเอา นี่ มึงโซ่แน่ลูก โซ่แน่ <laughs> ลูกซ่าลงมาได้แล้วพี่น้อง หม่องหนึ่ง เลือกเอาลูก บัดนี้มาเฮ็ดภารกิจต่อยเด้อบัดพี่น้องนี่ บ่ต่อยเอาบ่ได้เด้อนี่ กระตา เดี๋ยวเอากระตาก่อน โอ้ กระตาก็ฮับบ่ได้ดอกพี่น้อง มันส่งสิใหญ่โพด ถ้ามันสิลงแพทค่อยสิฮับเอา โอ้ย ได้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย โอ้ย พี่น้อง <laughs> ฮับได้ ฮับได้ <laughs> พู้นน่ะพี่น้อง เอาหาไทยเพิ่นเบิ่งเขาจะ พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ เพีย เพีย ปาด พี่น้องเอ้ย ออนซอนบ่ หุ่น เต็มกระตาพอดี นี่ นี่ แต่แพทเอาถุงมาอยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่ต้องห่วง เข้ากระตาบ่ล้ม เสียเอาใส่ถุงหั่นล่ะ แค่ลูก ล้มบ่เนาะ เดี๋ยวนะ ต้นนี้งามเนาะลูกเนาะ ล้มอยู่ตัวละบอล ล้ม ล้ม มีอีกอยู่ได้นี่ สิต่อยเอาอีกอยู่ได้นี่ลูก พี่อีก เห็นบ่ลูก ต่อยก่อนแล้วค่อยเก็บ นี่อีก ต้องเอาให้มันเบิด เดี๋ยวไปเลือกเอาไปตากแห้งไว้ นี่ นี่ นี่อีก นี่ พุ่นอีกสูงๆ พุ่น นี่ นี่เรียบร้อย เก็บ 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 เดี๋ยวเก็บใส่ถุง เอาถุงก่อน ถุงก่อนพี่น้อง เอาฮอดขากล้องมาพุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ใส่กัน ถือไว้นะบักหล่า ถือขากล้องไว้นะ แม่จะเอากระเป๋าสะพายบัดนี้ แม่สิเก็บเห็ดใส่ถุง แดดมาเป็นใจค่ะพี่น้อง มึง งามงาม มาสอยลงมาเมื่อกี้นะ โอเค ไป หาต่อพี่น้อง นี่อีกจ้าพี่น้อง นี่เบิ่ง โอ้ย ต้นนี้มันซ้ำน้ำ แต่ว่าก็สิไปตากแห้งเอา เละ ต้นนี้บ่เป็นตาเอา เละแฮง เลือกอะไรจักหน่อย มันเละหลายแพทก็สิบ่เอาเด้อ ถ้ามันแห้งๆ คืออันเมื่อกี้อะนะ แพทสิเอาอยู่พี่น้อง นี่ เออ จังซี่นี่เอาได้อยู่ นี่อีก เออ อ๋อ นี่อีกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ฮอยคนมาเก็บคือกันเด้นี่ นี่ จักฮอยคน ฮอยกวาง ฮอยหยังล่ะพี่น้อง พุ่นกระเด็นไปพุ่นก็มีพี่น้อง โอ้ นี่ครับ พุ่นน่ะ พุ่น ไป แม่ลงไปเก็บเอาเด้อบักหล่า แม่ย่างอ้อมไป ป๊าด ผู้ใดมาเล่นเห็ดข่อย นี่ แม่นผู้ใดมาเล่นเห็ด กระเด็นลงมาฮอดพี้ คือมันตกมาจากต้นไม้พุ้นบ่ นี่พี่น้อง ยังเอาได้อยู่เลยนี่ นี่ ยังงามๆ อยู่เลย นั่น บ่ได้เน่า บ่ได้หยัง แห้ง นั่นน้อยๆ บ่เอา จ่งไว้ก่อน เผื่อมันใหญ่ พี่น้องเบิ่ง ฮอยมันหล่น มันจะ นี่ แพทว่ามันหล่นมาแต่ไสบุนี่ แต่ว่ามันยังงามๆ อยู่ สิเอาเด้อนี่ นี่ สงสัยหล่นลงจากนี่ นี่ฮอย แม่น ฮอยมัน ไปหาต่อ นี่อีกจ้าพี่น้อง เบิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขี้ไม้หล่นใส่ เก็บออก ขี้มันลงมาแต่นี่ ถืกฝนถืกหยัง เอาจังใดดีลูก เอาให้มันเป็นสอๆ เลยเนาะ เก็บเป็นสอๆ นี่ สอออก นี่ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ซ้อนนี่เต็มหน้าแพทพอดี หาต่อเฮา นี่อีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง นี่ น้อยๆ แน่ๆ เบิ่งนี่ นี่แพทสิบ่เฮ็ดเด้อ แพทสิปล่อยให้เพิ่นใหญ่นี่ อันฝั่งอันของฝั่งหนึ่งอะล่ะ นี่ นี่ แต่ว่าพี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่ <laughs> พี่น้อง เบิ่ง นี่มันสิขึ้นอีกเบิ่ง แต่ว่าแพทสิบ่แตะเด้อ ตัวนี้ ถ้าขึ้นมันก็สิคือกันนี่ ป๊าด พี่น้อง เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บเลยค่ะ ไม่รอช้านะ เก็บ เอาไกลๆ เลยเด้อลูกหลาน ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 แพทย่างผ่านได้นี่ ลูกชายว่าแม่สิย่างไปไสว่าซั่น เบิ่งอีหยังนั่นว่าซั่น โอ้ ซั่นดอก นึกว่ามันสิมีแค่ฝั่งเดียว เมื่อกี้นั่นเห็นหน่อยๆ อัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มานี่เสียดายแย่เลย เนาะ อ่อนๆ ทอดคือสิแซ่บคัก เห็ดสวรรค์ ผู้ถือกล้องนั่น กินสองรอบสามรอบ เฮ็ดให้กินนั่น ทอดแล้วทอดอีก อยากถึงขั้นว่าแม่หนูสิสีกให้เองเพิ่นว่า เอาเห็ดมาสั่งสีกเอง เมื่อวานหลังจากที่แพทเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ โอ้ย อ่อนๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็เอาเนาะลูกเนาะ เอาโลดละ ตัวถั่วที่มันหน่อยๆ นะค่อย เอาอยู่บ่ บ่เอา ตัวนี้ล่ะ เอาบ่ เอาเนาะ ตุมุติมิตะมิตะแมะ โอ้ย นี่เบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย ข่อยละออนซอนเห็ดเด้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ด โอ้ย นึกว่าสิบ่มีเห็ดแล้วได้นี่ มื้อนี้ก็ได้ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝัน มึงเห็ดกะหนาคน <laughs> โอ้ย บ่คิดบ่ฝัน เอาถุงมาอีกต่างหากมื้อนี้ เอามันเบิด ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้นะจ๊ะ นี่ โอ้ย เก็บ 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 มันเหี่ย เก็บ หอม สุดยอด มื้อเช้าก็แกงกินเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ผัด บ่ได้แกง เขาเอิ้นผัดเผ็ด แพทผัดเผ็ดใส่หมูบดใส่ลูกชิ้นน่ะแหม ตำพริกแกง ตำพริกแกงขึ้น แล้วก็ผัด ตัวนี้แหม มันยาวมาฮอดพี้เลยตัวนี้ลูก เอาจั่งซี้เนาะ เออ นี่ นี่ ได้แล้ว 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 พี้อีกบักหล่า นี่ ตัวนั้นเอาไว้ก่อนเนาะ เอาแต่ดอก ซุมนี่เอาไว้ จำไว้ มันหลายหม่องซะเหลือเกินที่สิมาเอานี่ เฮ้อ จำได้บ่น้อข่อย สิเต็มถุงแล้วพี่น้อง หาต่อเฮา หิ้วเห็ด พี่น้อง <laughs> ไปหาต่อ สิพาลูกหาเมือละพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว ถ้าบ่ได้ก็สิพาลูกเมือ ฝนตกแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว ไปบ่ล่ะ หาเมือ นี่อีกจ้าพี่น้อง กำลังว่าสิพาลูกเมือพ้อพอดี นี่ ไปฝั่งพุ้นนำบักหล่า ค่อยๆ ย่างเด้อ มันสิสั่น สิสั่นทกลกทกลก นี่ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ โอ้ย กำลังว่าสิพาลูกเมือ นี่ฮอยคนตัด ฮอยกวางกินบ่ฮู้ สิมี มันมีคือกันล่ะ มีคนเก็บพี่น้อง เนาะ ว่าคนแดนเขาก็กินไหม โอ้ เนี่ย งามคือกันเด้นี่พี่น้อง แพทละมักเห็ดอันนางรมสีนี่แหม มันสีออกดำน้ำตาลออกเทาๆ เนาะ เบิ่งพี่น้อง น้อยๆ นี่แพทก็สิเอาเลย กำลังแซ่บ ไปผัด ฝนก็มาแล้วพี่น้อง มึง นี่แหละพี่น้อง เห็ดสำหรับเห็ดมื้อนี้ที่เฮาได้เนาะ เบิ่ง เอาเข้าเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆ เลยลูกนี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่อีกในกะต่าเนาะ สำหรับคลิปนี้แพทก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้วสิพาลูกเมือแล้วล่ะ เบิ่ง เห็ดเฮาสวยงามตามท้องเรื่องคือเก่า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า